สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อาจารย์ปริญญาจับตาเพื่อไทย ตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว คาใจ ประชาชนตั้งคำถาม เลือกตั้งไปทำไม ซัดขั้วอำนาจเก่าพยายามสลายขั้วประชาธิปไตย ด้านพิชัยอัดเพื่อไทยจับมือขั้วอนุรักษ์นิยม สร้างความคลางแคลงสังคม จวกเล่นละคร ยืมปากขับไล่ก้าวไกล เตือนดูปฏิกิริยาความรู้สึกมวลชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ศูนย์นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดเสวนา วิเคราะห์การโหวตนายกรอบที่สาม และการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย โดยนายปริญญาเทวานฤมิตกุล ผู้อำนวยการศูนย์นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวว่า พรรคเพื่อไทยมีทางเลือกในการจัดตั้งรัฐบาล ควรพยายามจัดตั้งอย่างถึงที่สุดก่อน ส่วนพรรคก้าวไกลมีทางเลือกที่ หนึ่ง ยืนยันเรื่องแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วเป็นฝ่ายค้าน และ สอง มีการเปลี่ยนจากการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เปลี่ยนเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการใช้ข้อบังคับแทนนอกจากนี้การจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายที่เกี่ยวข้องในที่สุดคือ สว แต่ทุกฝ่ายอยากเห็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ประชาชนยอมรับแล้วไม่แก้ปัญหาที่นำไปสู่ความขัดแย้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ประชาชนจำนวนมากจะมีเสียงในทางเดียวกันว่าให้เราไปเลือกตั้งกันไปทำไม ซึ่งสิ่งนี้ไม่ควรทำให้เกิดกับความรู้สึกของประชาชน ที่สุดแล้วก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยจะต้องจัดตั้งรัฐบาลที่สง่างาม เพื่อให้ประชาชนยอมรับ นายปริญญากล่าวต่อว่าอีกทางคือประชาชนให้การยอมรับน้อยและประชาชนต่อต้านกับรัฐบาลเสถียรภาพต่ำทั้งในสภาและนอกสภาย่อมทำให้เกิดปัญหาในประเทศอีกหลายอย่างตามมา ต่อให้พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านความร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยก็ควรที่จะต้องมีต่อไปในสิ่งที่พูดคุยกันได้ความพยายามที่จะสลายขั้วของฝั่งอำนาจหนึ่งที่จะสลายขั้วประชาธิปไตยกับพรรคเพื่อไทยดูเหมือนจะทำสำเร็จ ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็จะต้องตระหนักไม่ให้เกิดความบาดหมางในทางการเมือง ด้านนายพิชัย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้ากล่าวว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรว่ามีปมปัญหาเยอะพอสมควร ปัญหาแรกที่เราได้เห็นอิทธิพลของสวอยู่เหนือการเมืองในระบอบประชาธิปไตย และหยุดยั้งการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศไทย โดยการใช้อำนาจที่ตัวเองมีในการเลือกนายกสกัดกั้นพรรคการเมืองเสียงข้างมาก ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งเป็นการใช้อำนาจที่ขาดความชอบธรรมทางการเมือง ถึงแม้ว่าจะมีอำนาจก็ตาม แต่การกระทำของสวดูเหมือนจะไม่สะท้อนการเป็นปวงชนชาวไทย แต่สะท้อนถึงความคิดและจิตสำนึกของกลุ่มอำนาจที่เป็นเครือข่ายของพวกพ้องตัวเองเป็นหลักและมองข้ามอำนาจของประชาชน นายพิชัยกล่าวต่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลเราเห็นกระบวนการทำลายหลักนิติธรรมอย่างรุนแรง ซึ่งการมีมติของสวและสสให้ข้อบังคับอยู่ในรัฐธรรมนูญถือเป็นการทำลายหลักนิติธรรมเสาหลักของกฎหมาย ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือถ้าเป็นสวเพียงกลุ่มเดียวทำเช่นนั้นตนก็ไม่ประหลาดใจเพราะที่มาไม่ได้มีการผูกพันกับประชาชน แต่สิ่งที่ประหลาดใจคือสสหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนไปผสมโรงกับสวไปทำลายแหล่งกำเนิดของตนเองที่มาตามรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้เมื่อพรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็ส่งไม้ต่อไปให้พรรคเพื่อไทย แต่ยังต้องการรักษาเจตจำนงที่ต้องการเปลี่ยนแปลงอยู่ในการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากประชาชน นายพิชัยกล่าวอีกว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาสร้างความคลางแคลงใจให้คนจำนวนมากกับการกระทำของพรรคหนึ่งว่าต้องการอะไรกันแน่หรือพรรคเพื่อไทยจะเป็นส่วนหนึ่งในการบดขยี้เสียงของประชาชนพรรคเพื่อไทยจะเอาเช่นนั้นหรือจะเป็นกระบวนการเสียงส่วนหนึ่งในการบดขยี้เสียงของประชาชนใช่หรือไม่ในสิ่งที่กระทำอยู่สิ่งแรกที่พรรคเพื่อไทยควรทำคือการโน้มน้าวสมาชิกวุฒิสภาว่าควรจะได้กี่เสียงและจากนั้นค่อยมาดำเนินการไปพูดคุยกับพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งที่ไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติอาจจะเป็นพรรคภูมิใจไทยแต่พรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนาเพื่อดูเสียงจึงค่อยไปดำเนินการกับพรรคการเมืองหลักแต่ครั้งนี้พรรคเพื่อไทยข้ามขั้นตามที่ควรจะเป็นไม่ใช่พรรคเพื่อไทยมาแสดงละครเพราะมันทำให้สังคมเข้าใจและคิดไปในทิศทางเดียวกันว่าพรรคเพื่อไทยยืมปากของทุกพรรคการเมืองเหล่านี้พูดเพื่อขับไล่พรรคก้าวไกลออกจากการร่วมรัฐบาลถึงแม้ว่าจะมีการปฏิเสธว่าเชิญมาเพื่อซักถามแต่ก็เป็นการพูดที่คงไม่มีใครหากเชื่อพูดไปเขาก็จะคิดว่าเป็นการแก้ตัวที่น่ารังเกียจมากกว่า นายพิชัยกล่าวด้วยว่าสิ่งที่ปรากฏนี้นำไปสู่ข้อสรุปความพยายามใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ของพรรคเพื่อไทยที่พยายามจะให้พรรคเพื่อไทยออกไปจากการร่วมรัฐบาลทั้งนี้ตนเห็นว่าพรรคเพื่อไทยยังมีโอกาสในการแก้ตัวในเวลาที่เหลืออยู่อีกหกวันทั้งนี้ตนเพียงแต่ชี้แนะแต่หากไม่ทำก็ต้องรับผลการกระทำด้วยฉากทัศน์ที่เกิดขึ้นหากพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วหลังจากที่ดูจากปฏิกิริยามวลชนอารมณ์ความรู้สึกยิ่งมีความขุ่นมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าหากพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วไปจริงๆจะต้องเผชิญหน้ากับแรงปฏิกิริยาโต้กลับกับประชาชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยและคนที่ไม่ได้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยคือพรรคก้าวไกลขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ